สวัสดีค่ะ Nissan NV แคปเล็กนะคะ เกียร์ธรรมดากระจกมือหมุน แอดมินมาแนะนำให้ชมกันแล้วนะคะ ตามคำเรียกร้องค่ะ ท่านใดที่กำลังมองหา Nissan NV อยู่นะคะ รับชมคลิปนี้กันก่อนนะคะ อย่าเพิ่งกดหนีนะคะ ราคา สี่หมื่นห้าพัน บาทค่ะ คันนี้พวงมาลัยธรรมดา เครื่องดีแอร์เย็นช่วงล่างแน่นยางใหม่นะคะ ยางใหม่ ห้า เส้นค่ะ ซึ่งมีล้ออะไหล่ให้ด้วยนะคะ คันนี้สภาพสวยค่ะ ล้อแม็กขอบ สิบห้า ภายในก็สวยสะอาดนะคะ ลอนกระบะก็ยังดีนะคะทุกท่าน วิทยุซีดีใช้งานได้ครบนะคะ เครื่องดีค่ะวิ่งทางไกลได้ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลค่ะ ภาษีพรบไม่ขาดเล่มพร้อมโอนเลยนะคะ รถอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นค่ะคันนี้ เกียร์ธรรมดานะคะ สี่หมื่นห้าพัน บาทค่ะ สนใจติดต่อเข้าไปได้เลยนะคะ เบอร์โทรผู้ขายแอดมินใส่ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมกับรายละเอียดต่างๆ สนใจเน้นโทรคุยกันโดยตรงเท่านั้นค่ะ แอดมินเพียงมาแนะนำนะคะ ไม่ใช่เจ้าของรถและไม่ใช่นายหน้านะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ